โอ้ยอย่าร้องอ้ำเดี๋ยวพี่จะพาไปหาพ่อ
จะไปไหนอ่ะพี่โอ
พี่จะไปหาพ่อพี่จะไปอยู่กับพ่อ
ให้อ้นไปด้วยนะพี่โอเดี๋ยวอ้นไปเก็บของก่อน
อย่าเอาอะไรไปเยอะนะอ้น
กลับบ้านกันนะนินจา
เร็วอ้น
พี่โอขโมยเงินแม่
เราต้องมีเงิน ไม่งั้นเราจะไปหาพ่อได้ยังไง เร็วอ้น
พี่โอเอากล่องแค่ของพ่อไปด้วย
ไป เฮ้ยมานี่จะพายเป้ลงลิฟต์ไปอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ถูกจับได้พอดีหรอก
แล้วจะเป็นยังไงล่ะ
นู่นบันไดหนีไฟ มาอ้น
และอ้ำอ่ะจะปล่อยให้อยู่กับแม่เหรอ กว่าจะโตอ้ำแย่แน่เลย
เราจะเอาอ้ำไปกับเราด้วยไป
พี่ครับ ฝรั่งห้องเจ็ดศูนย์สองที่เป็นครูสอนภาษาอังกฤษอยู่ป่ะครับ
รอพี่อยู่ตรงนี้นะพี่จะไปพาอ้ำมา
เฮ้ย ไม่ได้ละ
โอ๊ยหลอกนอนแล้วทีสิโอ้นี่น้องทนไม่ไหวเลยนะโยเยทั้งวี่ทั้งวันไม่อยากหลับจะนอนโอ๊ย
งั้นหนูเอาน้องไปเรียนที่ห้องให้ไหมคะ
ไม่ได้แม่เธอก็หักเงินฉันนะสิเอาถ้าอยากเลี้ยงเลี้ยงอย่างนี้ก็แล้วกันโอ๊ยเอา
เนี่ยถ้ารู้ว่าโยเยอย่างนี้นะ ไม่รับเลี้ยงแต่ทีแรกก็ดีหรอก
เบื่อจะแย่อยู่แล้ว
โอ้ยอย่าร้องอ้ำเดี๋ยวพี่จะพาไปหาพ่อ
เรื่องอะไรล่ะ
เฮ้ยตำรวจนี่แล้ว
เฮ้ยหนูไปไหนอ่ะ เฮ้ยหยุดนะเฮ้ยเฮ้ย ทำไงดีครับ อย่ายิงนะ เรามาลองไปช่วยจับเด็กไปด้วยช่วยจับเด็กไปด้วยเด็กครับผม จับเด็กไป จับเด็กไปเลย จับเด็กไปด้วย ไอ้โอ้ยอย่าตีนะหยุด
อะไรกันนะมีอะไรมีอะไร
หาเลยของที่ตัววิ่งหายเว้ยเฮ้ยแต่ตัว จับเด็กไว้ ตรงกลางอยู่ในตัวเด็ก โทษครับโทษครับจับเด็กไว้ด้วยครับเด็กไปไหนเนี่ย
อันนี้พี่เห็นไปเงี้ยวิ่งไปเงี้ยครับกิน
ครับขอบคุณครับ
อะไรอ่ะไอ้หนูอะไรอ่ะ
โอ้ตรงนู้นไม่เรื่องกันนะตำรวจเต็มหมดเลยอ่ะ
ไปดูไปดูสิ นี่มีเรื่องอะไรเหรอสองคนวิ่งมานู่นมาแล้วใครนะ